สวัสดีครับ เชิญมาดู Q&A EP 2 ได้เลยครับ วันนี้คุณคนเดิมเขาก็ได้มาถามมาอีกแล้วนะครับ ข้อแรกพี่ชอบใคร แบบแฟนแบบรักเลย ถามอะไรที่มันดูมีสาระกว่านี้ไม่ได้แล้วหรอครับ ทีหลังก็หัดถามอะไรดีๆ ดีกว่านะครับ ข้อนี้ข้ามครับ ผมไม่ตอบ เรามาดูข้อ 2 กันดีกว่าครับ ข้อ 2 พี่ชอบการ์ตูนเรื่องอะไร ผมชอบเรื่องเคโรโรครับ เคโรโรขบวนการอบอบป่วนโลกครับ ข้อ 3 พี่ชอบตัวละครอะไรในการ์ตูนเรื่องนี้ ผมชอบสิทธิ์จัตวาโดโรโรครับ ข้อที่ 4 พี่เก่งวิชาอะไร ผมเก่งวิชาวิทยาการคำนวณครับ เก่งตรงที่เล่นเกมนี่แหละครับ ข้อ 5 พี่ชื่อจริงชื่ออะไรครับ ชื่อจริงผมชื่อ ink7ครับหรือจะเรียกว่า ink7ก็ได้แล้วแต่เลยครับ ข้อ 6 พี่ชอบโมเมนต์อะไรตอนที่อยู่กับคนที่ชอบ ทำไมคำถามมันแปลกๆอะครับ ผมไม่ตอบครับข้ามเลยครับ ข้อ 7 พี่กินเผ็ดได้ไหม ทุกคนผมกินเผ็ดไม่ได้เลยครับ กินเผ็ดนิดเดียวก็ไม่ได้ครับ ข้อ 8 เคยลอกการบ้านคนอื่นไหม ผมเคยลอกบ้างไม่ลอกบ้างครับ ข้อ 9 คนอื่นเคยยืมของพี่ไหม เคยครับ บ่อยด้วย บ่อยมากๆเลยครับ โดนทุกวันเลยครับ ข้อ 10 คนอื่นเคยลอกการบ้านพี่ไหม ลอกทุกวันเลยครับ โดยเฉพาะคุณแพรเนี่ยเขาลอกทุกวันเลยครับ คนที่ถามมาเขาลดให้เหลือแค่10ข้อครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ